สวัสดีค่ะ พนัสเป็นเมืองจักสานนะคะ วันนี้จะมารำลึกความหลังนะคะ เป็นการจักสานตะกร้อจิ๋วค่ะ เป็นอีกหนึ่งจักสานนะคะที่เคยสร้างชื่อให้อำเภอเมืองพนัสนะคะ อันนี้นะคะเป็นการสานด้วยตอกทั้งหมด หก เส้นนะคะ สานเป็นลูกค่ะ ออกมาเป็นลูกกลมๆนะคะ ไขว้ไปไขว้มาค่ะ อันนี้จะเป็นการสอนแบบไม่ได้สอนนะคะ ทำให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ไม้ไผ่นะคะ เป็นสิ่งมหัศจรรย์ค่ะ สามารถประดิษฐ์เป็นของชำร่วย หรือว่าทำเป็นของใช้ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่จากไปสานไปสานมานะคะ ก็จะมีลักษณะเริ่มกลมขึ้นนะคะ ไขว้ไปไขว้มาค่ะ อันนี้คนภาคนะคะ จักสานเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เป็นอาชีพที่ทำให้เราสามารถเลี้ยงครอบครัวได้อาชีพหนึ่งเลย เขาก็จะเอาตะกร้อจิ๋วนี้นะคะ ไปทำเป็นของชำร่วย งานแต่งงานเป็นโมบาย หรือว่าเป็นของชำร่วยในงานต่างๆนะคะ เป็นพวงกุญแจก็ได้ค่ะ นี่ถ้าเราสอดไม่เข้านะคะ เราก็ใช้มีดจักตอกนะคะ ตัดที่ตอกนะคะ เพื่อให้สามารถนะคะแทงเข้าไปในช่องต่างๆได้นะคะ เพื่อออกมาเป็นลูก ออกมาเป็นลูกกลมๆนะคะ เราก็จัดระเบียบนิดนึงให้หนาแน่นนะคะ แล้วก็เป็นลูกเป็นทรงนะคะ ตามที่เราต้องการ มันดีมากๆเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอามีดจักตอกนะคะ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแสงมันสะท้อนกับดวงอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ เรามีดจักตอกนะคะ ตัดตรงที่เป็นส่วนเกินนะคะ ออกให้หมดเลยนะคะ จากออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลูกกลมๆเหมือนลูกตะกร้อเลยค่ะ เป็นภูมิปัญญาไทยนะคะ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ สามารถใช้ในการเลี้ยงชีพมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะ ยังมีอยู่นะคะ ถ้าใครอยากเห็นนะคะ สามารถมาดูได้ที่เมืองพนัสนิคมนะคะ ศูนย์จักสานนะคะ บางร้านเขายังมีตะกร้อนะคะ จะเป็นสีๆนะคะ ย้อมสีให้เราดูได้ชมตามร้าน